เป็นขบวน สามเจ็ดทับสี่ห้า นะครับที่ล่าช้ามาจากกำหนดเวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนะครับ เข้าบ้านโป่ง สองทุ่ม สี่นาทีครับวันนี้ล่าช้าเยอะเลย เนื่องจากมีการชำรุดทั้ง รถจักรแล้วก็ตู้นอนแอร์เลยฮะ ได้คิวไว้ห้าสองสองสามทำขบวนนะฮะ นี่ครับพ่วงตู้แอร์ที่ชำรุดมาด้วยฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง
ไปเปลี่ยนหัวรถจักรอยู่แถวๆศาลาธรรมศพฮะ
ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามสิบเจ็ดและขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สี่ห้า ต้นทางจากสถานีกลาง Krungthep Apiwat สู่ปลายทางสถานี Su-ngai Kolok และสถานี Padang Besar ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ